สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจมวยไซเบอร์ของเราครับ เรามีเรทมวยไทย 7 สี อาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ทางเพจมวยไซเบอร์เป็นอย่างมากนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ คู่ที่ 1 ไก่ทอง PU ผ้าใบ ชกในน้ำหนัก 118 ปอนด์พบกับเพชรตาขุนสอพงษ์อมร เรทที่ออกมานะครับก็คือ 10-9 นะครับ แต่เพชรตาขุนเนี่ยมีอาวุธแรงรูปร่างดี ซื้อมาทางนี้จะดีกว่านะครับ หรือเอามาลองน่าจะ work ที่สุด ส่วนคู่ที่ 2 เวนอนลักกี้บันเทิงชกในน้ำหนัก 119 ปอนด์พบกับธีรเดชช้างนครศรี เรทที่ออก 11-8 ส่วนทางเวนอนนะครับกับธีรเดชนี่ที่น่าสนใจคือธีรเดชเราซื้อในความเหนียวแน่นออกลูกแข็งแรงของธีรเดชนะครับ น่าจะลองเป็นดีที่สุด มีเชิงมากกว่าสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนคู่ที่ 3 สมิงแดงวันของโอม MBK ชกในน้ำหนัก 127 ปอนด์พบกับเพชรทองลูกเจ้าพ่อหลงต้ม เรทที่ออก 10-9 ในคู่ที่ 3 นี้สมิงแดงกับเพชรทองนะครับ ก็เราน่าจะมาทางซื้อมาทางเพชรทอง เพราะว่าเพชรทองนี่เก่าเกมแล้วก็ออกลูกแข็งแรงเหมือนกันนะครับ รูปร่างดีเหมือนกัน และเป็นต่อด้วย เพราะเหมือนเป็นเจ้าถิ่นนะครับ ของเพชรทอง น่าสนใจดี ควรจะลองเพชรทองไว้ก่อนนะครับส่วนคู่เอก คู่ที่ 4 นี้นะครับ เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินชกในน้ำหนัก 112 ปอนด์พบกับเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่น เรทที่ออก 5-3 อันนี้ลองมาดูที่ว่าเพชรบ้านไร่เนี่ยเป็นต่อให้มาทางเพชรบ้านไร่น่าจะ work ที่สุด เพราะว่าออกเชิงดูดี รูปร่างแข็งแรง อาวุธออกหนักหน่วงเหมือนกันนะครับและนี่คือเรทล่าสุดของมวยไทย 7 สีอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ